เอ๊ะตัวใดกันแน่วะ มาแล้วครับ จำบ่ได้นะ ตัวนี้ละ บอกว่า มันเวียนไปเวียนมาเดี๋ยวมันก็มา พร้อมนะครับ พร้อมนะครับอ่ะ นี่คือ การรอต่อนะครับรอต่อไปห้างนะครับอ่ะ มื้อนี้ได้อนุญาต พร้อมหรือยังนะครับกำลังตกแต่งฐาน ให้ดีให้งาม ตรวจจาดฟาดบุ่มเด้อพี่น้องนะครับอ่ะ พร้อมหรือยัง ไกลแล้วแต่งตัวแต่งตัว ให้เรียบร้อย นะครับ อ่ะพี่น้องจะพามาเบิ่งห้างนะครับ พามาดูรังนะครับ <laughs> เห็นแล้วล่ะ โอ้ป่าเขากระน้ำหลายเลยพี่น้องนี่ น้ำหลายน้ำหลายเด้อ มาคืนกันโฮเซฟนะครับมื้อนี้หาต่อ ครับ ดูกันยาวๆไปเลย ข้างหน่อยพี่น้อง เห็นบ่ อ่ะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อนะครับอ่ะขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่ กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ขอบคุณครับ ช่องทีมงานบ่าวแป้น Channel